ก็เดี๋ยวจบจากวาเลนไทน์ก็ตรุษจีนใช่ไหมฮะท่านผู้ชมฮะก็ไปไหว้เจ้าขอพรกันนะครับแต่ว่าเนี่ยเดี๋ยวผมจะพาไปแนะนำนะฮะไหว้เจ้าแม่กวนอิมโอ้โหองค์ใหญ่มากเลยแล้วก็วัดบรรยากาศดีมากๆพาไปที่วัดจีนนะฮะวัดธรรมปัญญารามครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
ซิงเจียอยู่อีสิ่งนี้หวกชายหวกชายตัวถังเซ็งที่เกี่ยงคังหุกโจ้ปอหอ ปีต่อปีตรุษจีนเวียนบรรจบพบมาอีกครั้งญาติโยมท่านผู้ชมทุกท่านขอให้มีความสุข เจริญรุ่งเรืองท่านที่เกิดในปีชงปีชงตรงตามตำราจีนเนี่ยในหนึ่งรอบของสิบสองปีมันจะเวียนมาครั้งหนึ่งพลังมันจะอ่อน เหมือนกับดวงตะเกียงที่ไฟริบหรี่คนจีนเขาเรียกว่าชงวิธีแก้ก็คือสร้างอะไรก็ได้ที่เป็นเกาะกำบังไม่ให้เทียนมันดับ กันลมไม่ให้มันพัดเพราะฉะนั้นธรรมเนียมโบราณก็จึงต้องมาขอบารมีขององค์ไทสวยอาจารย์ของเทพไทสวยก็คือองค์ยูไลหุกโจ้คือองค์พระยูไลแล้วก็มีบริวารสิบสองนักษัตริย์เป็นผู้ที่คอยดูแลเราอีกแรงหนึ่งเพราะฉะนั้นวัดธรรมปัญญารามบางม่วงได้สืบทอดตำราและเรามีครูบาอาจารย์แห่งองค์เทพไทสวยอยู่ที่นี่ขอเชิญเจริญพรทุกท่านได้เข้ามาฝากดวงฝากชื่อชาวจีนเราจะมีคำโบราณที่บอกว่าพระเก่งป้ายเพ่งอางเทียมเต็งบ่วงสือเฮงเต็งลังพระเก่งก็คือมาฝากชื่อให้พระสวดมนต์ให้ในช่วงตรุษจีนคุ้มครองตลอดปีสิบสองเดือนให้เจริญรุ่งเรืองและแคล้วคลาดและมาฝากชื่อให้องค์หลวงพ่อยูไลคุ้มครองชาวจีนเราถือว่าพระเก่งก็คือมาถักเก่งมาฝากชื่อให้พระท่านสวดมนต์ให้ปีหนึ่งก็จะทำพิธีให้ครั้งเดียว แล้วบุญเนี้ยจะช่วยท่านในยามที่ฉุกเฉินเสมอไป เพราะฉะนั้นขอเชิญทุกท่านได้มาทำในสิ่งที่พระอาจารย์ได้บอกมาแล้วขอทุกท่านโชคดีมีความสุขให้แคล้วคลาดและปลอดภัยจากภัยพิบัติทั้งปวง สิงเจียอยู่อี สิ่งนี้หวกใช้หวกใช้ตัวถังเซ็งที่เกี่ยงกลางหุกโจ้ปอหออามิตาพุทธ
ร่วมต้อนรับเทศกาลตรุษจีนปีมะเมียเพื่อความเป็นสิริมงคล รับโชคลาภตลอดปี ณ วัดธรรมปัญญารามบางม่วง งานเริ่มตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ ไปจนถึงวันที่ สาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า วาระพิเศษวันที่ ยี่สิบเอ็ด ถึงวันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ร่วมประกอบพิธีกรรมศักดิ์สิทธิ์ตามแบบมหายาน ร่วมพิธีสะเดาะเคราะห์แก้ปีชง สำหรับท่านที่เกิดปีชวด มะเมีย เถาะ ระกา พิธีสืบชะตาหลวงเสริมบารมี พิธีบูชาดาวนพเคราะห์และบูชาตะเกียง เปิดรับฝากชื่อสวดมนต์คุ้มครองดวงชะตาตลอดปี ณ วัดธรรมปัญญารามบางม่วง อำเภอสัมพราน จังหวัดนครปฐม
ไปแก้ชงไปเสริมสิริมงคลได้นะฮะไหว้พระแล้วก็จะได้เฮงเฮงมีโชคมีลาภ
อืม ถูกต้องค่ะ